คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปละเมิดผู้ใดนะจ๊ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องกระเวกสายบันเทิง นะครับวันนี้ เราจะมาตามติดชีวิตคณะกระตั้วพรจรัส1วัน นะครับแล้ววันนี้เขาเชิญให้ผมมาลำบ้องด้วย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่า ตั้งแต่ขั้นตอนแต่งหน้าเตรียมของไปยันงานยันเสร็จงานเนี่ย1วันกระตั้วเขาทำอะไรกันบ้าง พาเพื่อนไปดูกันครับ ไป let's go ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้าน กระตั้วพรจรัสกองยาวพรจรัสนะครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยวผม ก็จะไปแต่งหน้าด้วยนะครับ
ด่าไปแล้ว
ช่างแต่งหน้ามาแล้วครับ
วุ่นวายวะวุ่นที่ผายเลย
กว่าจะมาได้แม่ง ต้องแดกเบียร์แดกกระท่อมอะไรก่อนก็ไม่รู้
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เช้าอยู่
นี่ครับ ภายในบ้าน
พบกันครับ วันนี้
นี่กระโห้น้อยฮะ
ออกมาบู
หมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ หน้าแล้วช่างแต่งหน้ามาแล้วถึงมันจะเมานิดหน่อยเดี๋ยว ดูว่าเขาแต่งออกมาให้เวกจะเป็นยังไงนะฮะหน้าโจรแต่จะแต่งออกมาให้หวาน จะแต่งยังไงเดี๋ยวเราดูกันเริ่มแล้ว มือไปจับอะไรมาปะเนี่ย
อันนี้รองพื้นแบบกระเบื้องนะคะ
นี่กูไม่ใช่บ้าน
ไหนลองหยุดพูดดิ
มือไปจับขี้มา กูต้องใส่ชุด
พี่ต้นต้องถอดเสื้อเดี๋ยวเสื้อเลอะ โอ้ดูตัวดิ
ที่รักเอาหยุดแล้วเดี๋ยวถ่ายช็อตอื่นบ้างเดี๋ยวแบตหมด โนแล้ว
เฮ้ย
ชุดนะ
นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศ
ลงเสือให้ผมตัวเลย
ตอนแต่งหน้า
ให้ผมเล่นเสือเหรอเอาจริงอ่ะ
กันก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ชุดแล้วก็ออกงานกัน
ไม่มีใครมีลุงป่ากับลุงพรสองตัวแล้ว
โธ่
ดูกันต่อ
หมาเล่นได้ป่ะเนี่ย
หลังจากที่แต่งเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่งานกันแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆไป ที่งานกับเราดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่งาน
พรจรัสนะครับ
วนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละ
เฮ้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  เฮ้เฮ้ โอ้ข้า ที่จะมา หามไอ ที่ลูกคนคือไม่ ข้าปักไข่อยุธยา และคุณเขาสวยจะมาช่วยทำนาให้นาที่คอกับมามันเจ้านาตัว วิไล ที่เขาจอยรักน้องที่เกินแม่ ทำที่ก็ ร้อนแรง แม่ไม่รับรู้ คุณมีปัญญาเป็นเจ้านาคุณอารู้พระทานปัญญาเป็นตลกเมื่ออยู่ นา ขอคุณหัวคอยลงว่าใจเสียลมที่อยู่ใครมาจำโซ อย่าลุ่มเดิมนะจ๊ะ สงสารใครเดินจะให้เดียวคงให้น้ำไปนาที่คอ มามันตาหน้าที่แล้ววิไล โอกาสนาข้าพเจ้าเทศกาลจะกราบคอไม่นาที่ข้าพเจ้าที่คงคอย แม่คนก็คอไม่เคยกระโดดทำไทยข้าพเจ้าที่รักกับใจ กับไทยอยุธยา เรื่องคงไม่รวมไม่ หลอก บอกเธอเมียคนผมใจ ตามฐานะ ต้องเชื่อตน ยกยองนะผมจึงมี ใจ มาผมเป็นคนสร้างป่า เฝ้า อะไรหัวใจ จะขาด ขนาดใจไม่เคย เจ็บใจ คนรักโดนรักแกแค่เผาเมืองแฟ ให้มันวอดวาย จะตายให้เขารู้ใจ ใจเขา นายว่าน้ำชื่อกูเป็นผู้ชนะติดพิษผู้ชนะติดพิษผู้ชนะติดพิษ โอ้เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้โย โยโย โย เฮ้เฮ้โยโยเฮ้เฮ้ จะใครแล้วใครกินจะกินจะกินก็จะเลวที่อุราจะว่าเว เรือตะโกเลจับฟ้าโดนคือเดินหลังโทกันนำมาเรือตกความมาตน้องน้ำตาเอ้ยถึงมีเวลาพักผ่อนอย่าต้องอ่อนย้อนไปครับพี่สวัสดีที่อยู่ที่ชุมพร จะพานาอาบน้ำก่อนจอดนครยอมสงขลา อีก5 วันที่เทียบท่า ออกนักรากลับมามหาชัยเอ้ยจะไม่คิดถึงเจ้า โอ้แม่เอวบางน้องนางไม่แล นั่งรถติดแอร์เสียงแหววเชียร์เจ้า ไม่ได้กินแกงหมู เลือปลาทูแม่งขาวนั่นเรือกันเขา นี่ก็อ้องแลอันนี้นะนาเขาว่านาลีตะวันนี้ที่เจ้าก็ทำเทเพเลิกกันทีนะเวลอยเล่ กับทะเลมีรักใครคือพะวงแล้วต้องอกหักก็ทำไมรักก็ทำไมสนคอยคนยังเราโอ้ยมันเราเป็นเจ้ากระตือ โอ้แม่เอวบางน้องนางไปแล้วนั่งรถติดแอร์เสียงแหววเจียเจ้า ไม่ได้กินแกงหมู นึกว่าทูแม่งขาวเรือเรือลำเขา ที่เจ้าออกแน่อันนี้นะนาเขาว่านาลีตะวันนี้ที่เจ้าก็ทำเต้เพเลิกกันทีนะไม่ลอยเลย กับทะเลไม่อิ่มรักใครคือพระองค์แล้วต้องอกหักก็ทำไมรักก็ทำไมสอนใครคนยังเราเอ้ยเราเป็นเจ้ากระตือ ลา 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 ลาลาลาพรจะละพอลา หมดเวลา เข็มนาฬิกากำมอน ต้องใช้ว่า รายการก็ตัวเตียงดี หมดเวลา จะ ต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี เรามี โอกา ขอบคุณครับขอบคุณครับ เชิญหัวหน้าเป๊ะรับตั๋วแมนยูด้วยครับ เชิญหัวหน้าเป๊ะรับตั๋วแมนยูด้วยครับ เชิญหัวหน้าเป๊ะ
ครับหลังจากที่แสดงกันเสร็จแล้ว สภาพทุกคนก็เดี๋ยวอย่างที่เห็นเดี๋ยวให้ดู ว่าเป็นยังไง
อย่าเพิ่งคุยไปสู้กัน
นู่น
เบิ้ลได้
นี่ฮะดูสภาพ เราแสดงกันเสร็จแล้ว
นี่หนึ่งใช่ไหมเมียกำลังมาให้อีกหนึ่งเบิ้ล ไม่ไหว
ถามตัวโน้ตวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาลำกระต้นนานๆลำที
พูดตรงนะ
ว่ายังไงฮะ
ไม่อยากจะคุยกับใครเลยตอนนี้
พูดหน่อยเนี่ยจับกล้อง
ขอพักผ่อนก่อนได้ไหม
อันนี้ตัวโน้ตนะครับตัวป่วนไม่ใช่เด็
กระโปง
ชื่ออะไร
กระโปงโยกฮา
กระโปรงโยกฮานะทุกคนนะใน YouTube เพื่อนๆกระโปรงโยกฮาจำไว้ด้วยนะฮะ ไม่รู้จะชื่ออะไรแล้วมั้ง
ไปคุยกับคนอื่นกันไป
นี่ฮะดูแต่ละคนไม่ไหว
รุ่นเก่ารุ่นเก่า
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหหัวหน้านะ ครับแล้วนี่ก็เป็นพอเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเก็บของเก็บอะไรกันครับ
ของเรา
อาจารย์เต้เป็นไงบ้างอาจารย์เต้
โอ้โห เหนื่อยต้องออกบ่อยๆ
ใช่เปล่า
แต่นานๆออกทีดีกว่า
ว่าไปซ้อมไปอะไรกันก็ดีนะ
ทำกันนิดนึงก็ยังดี
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านวงนะครับ และนี่คือ1วัน1งาน นะครับของคณะ
โคตรเหนื่อย
พรจรัส
พรจรัส
ครับผมกระตั้วพรจรัส เราตามติดชีวิตคณะกระตั้วพรจรัสวันนี้นี่คือ1งานฮะบางวันมี2งานนะครับมันจะเหนื่อยกันแค่ไหนตอนนี้ก็เริ่ม
ไม่รับงานที่สองแล้วเหนื่อย
ไม่รับเหรอ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว นะครับถอดนู่นถอดนี่ ถอดยังไงก่อน ครับนี่ก็ ทีมงานนะครับพรจรัส ครับและคลิปนี้ ก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย นะครับเพื่อจะทำคลิปดีๆคลิปฮาๆคลิปตลกคลิปสนุก แล้วก็คลิปการละเล่นอย่างนี้
มีสาระการละเล่น
นะครับ และอยากให้เราไป ติดตามชีวิต คณะไหนหรือกองยาวสิงโตอะไร เม้นมาครับเม้นมาเดี๋ยวเราจะทำให้ท่านได้ดูครับฝากด้วยครับฝากด้วย ผู้ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ
กระโปรงโยก กระโปรงโยกฮะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับแค่นี้ครับสวัสดีบ๊ายบายเพื่อน
ช่องมึง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ